ความผิดเพิ่งสำเร็จก่อนใช่ไหม
การบันทึกช่วยจำ Memo เราสามารถสื่อสารกันระหว่างผู้ใช้งานเครื่องต่อกันได้ ในเมนู Memo โดยการเข้าใช้งานดังนี้ หลังจากล็อกอินด้วย User Teller เลือกไอคอน Memo ระบบจะแสดงรายการที่มีการบันทึกไว้ก่อนหน้าทั้งหมด เมื่อต้องการบันทึกข้อความที่ต้องการสื่อสาร ให้กดเครื่องหมายบวก ที่มุมบนขวามือ กดแถบทุกคนหรือส่วนตัว กรณีเลือกทุกคน ผู้ที่ใช้งานเครื่องนี้จะเห็นข้อความที่บันทึกไว้ หรือกรณีเลือกส่วนตัว จะเห็นรายการได้เฉพาะที่พนักงานทำการบันทึกเท่านั้น พิมพ์ชื่อหัวข้อที่ช่องหัวเรื่อง พิมพ์รายละเอียดที่ช่องข้อความ หลังจากพิมพ์รายละเอียดครบแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก เพื่อให้ระบบบันทึกข้อความที่ต้องการสื่อสารไว้ในเมนู Memo การเรียกดูบันทึกช่วยจำ Memo หลังจากล็อกอินด้วย User Teller ในหน้า Memo ระบบจะแสดงรายการที่บันทึกไว้ก่อนหน้าทั้งหมด ให้พนักงานเลือกรายการที่ต้องการดูบันทึก โดยกดลูกศรที่ช่องทางขวามือ จะเห็นรายละเอียดข้อความที่มีการบันทึกไว้ หากต้องการลบบันทึกช่วยจำที่บันทึกไว้ ให้กดรูปถังขยะที่มุมบนขวามือ เพื่อทำการลบบันทึกนี้ จะปรากฏ Pop-up Please confirm delete memo เพื่อให้ยืนยันอีกครั้ง โดยมีตัวเลือก Cancel หรือ Confirm